ถามตัวไหนอยครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับผมเพชรสายฟ้าซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดร้อย
ห้าสิบแปดครับ
เป็นไงมาสอบเกินไป
ก็จุดห้าจุดหกครับ
จุดหกนะต้องวิ่งไหมหรือว่าไปเข้าห้องน้ำมาแล้ว
ครับ ก็ไปเข้ามาแล้ววิ่งนิดหน่อยครับ
อ่าก็เดี๋ยวต้องรอดูนะ
ครับ
แล้วเราได้คุมมาไหมน้ำหนักนี้
ก็ประมาณโลนิดๆครับโล
ก็สบายๆ
สบายปล่อยๆครับ
นะ
มาแทนครับ
ปล่อยๆเลย แล้วเราได้เก็บตัวฟิตซ้อมมาก่อนหน้านี้กี่วันละ
ก็ซ้อมมาตลอดครับ ก็จับเป้าไว้ด้วยครับ
อ่า
ก็วิ่งไปด้วย
อ่า เราก็เป็นพี่ใหญ่ในค่าย ก็ช่วยๆน้อง
ครับ
ก็เท่ากับว่าได้ทำร่างกายไปด้วย แล้วเราได้เคลื่อนไหวที่ไหนบ้างช่วงหลังครับ
ใช่ครับ ก็ต่อยอยู่ช่องแปดครับ
ครับผม แล้วห้ายกอะ
ก็สลับต่อยสามยกห้ายกด้วยครับ
อ๋อสลับไปมาสามยกห้ายก
ครับ
ปีนี้เอาชกกี่ไฟต์
ปีปีนี้ชกประมาณโอ้หลายไฟต์แล้วนี่ประมาณหกเจ็ดไฟต์แล้วชนะ
อ่าเป็นไง พอได้กลับมาเคลื่อนไหวแล้วเป็นไง
ก็ ก็แพ้ไฟต์เดียวเองครับ
เออก็ร่างกายก็ดีวันดีคืนกลับมาคล้ายๆเกือบปกติแล้ว
ครับ ก็ ก็ดีครับ กำลัง ครับกำลังดีครับ
นะครับ แล้วมาอยู่ซูจิบะหมี่เกี๊ยวได้ตั้งแต่แรกเลยไหม
ไม่ครับ ก็ตอนแรกอยู่อันสุขุมวิทครับ
อ่า แล้วก็มาอยู่ได้กี่ไฟต์ละ
มาอยู่ได้สามไฟต์ครับ
สามไฟต์หลังนะแล้วล่าสุดก็เจอเขามา
ครับ ใช่ครับ
ลุงรัตนะ เป็นไงครับเขาล่าสุดเจอเขาเป็นไง
ครับ ก็สู้กันสูสีครับ
เออ
มวยสามยกครับ
สามยกนะแล้ววันนั้นชนะเขายังไงอะ
ครับ ก็ได้ลูกเดินลูกขยันนะครับ
อ๋อได้ลูกขยันนะ แต่วันนี้ห้ายก
ครับ
จะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ดูดูไปก่อนครับดูแก้เกมบนเวทีครับ
เออ ก็ไม่มีอะไรต้องคิดเยอะ
ครับ
ไม่มีอะไรต้องตื่นเต้นละรุ่นนี้เขามีอะไรน่ากลัวบ้างไฟต์ที่แล้ว
ใช่ครับ ครับ ก็มีศอกครับ แล้วก็แข้งแข้งซ้ายครับ
อืม อ่า ก็ความยาวของเขาเนาะ
ครับ
นะครับ แต่เราก็แก้ด้วยลูกขยันตรงนี้ก็ถ้าเดินเหมือนเดิมก็ไม่น่ามีปัญหา
ครับ ครับ
นะครับอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบหกครับ
คนจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่แล้วครับ
เอาไปเจ็ดสิบสาม
พื้นเพเราเป็นมวย
มวย มวยเข่าครับ
อ่าถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
เราชกมวยมากี่ร้อยแล้วเนี่ย
โอ้เยอะพี่สี่ห้าร้อยสี่ห้าร้อย
สามร้อยนะสี่ห้าร้อยอ่าฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ครับ ก็ฝากแฟนมวยช่วยเชียร์ด้วยครับ วันนี้เพชรสายฟ้าครับ เต็มที่แน่นอนครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับอ่าน้ำตัวหน่อยครับ
เดี๋ยวครับ ผมรุ่งรัตน์ พุ่มพันธุ์ม่วงครับ
ครับ วันนี้ก็ปล่อยๆมาชกเลยพิกัดร้อยเท่าไหร่นะ
ครับ ร้อยห้าแปด
ร้อยห้าแปดนะ ได้สอบครั้งแรกแล้วเป็นไง
น้ำหนักเกินอยู่จุดสี่
เกินจุดจุดสี่นะ อันนี้ตั้งใจหรือเปล่า หรือว่ามันสบายสบายๆอยู่แล้ว
สบายสบาย
เออได้คุมมาไหม
คุมนิดนิด
กินนิดหน่อยนะครับผมแล้วเราซ้อมอยู่ไหนครับ
อยู่อุดรนะ
อยู่ที่ค่าย
สิงห์ยุ้ยศิริลักษณ์มวยไทย
นะก็ที่เดิมที่อุดรนะบ้างผู้ซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
มีแก้วกังวานเพื่อไทยอะ
ครับ อ่า ก็กลับมาซ้อมกันปกติแล้วเนาะ
ครับ
วันนี้เรามาเจอคู่ปรับเก่า
ครับ
ไปที่แล้วเจอกันที่ไหนอ่ะ
เจอมวยไทยซุปเปอร์แชมป์
อ่า เป็นไง
สามยกอะ
เป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนนสองต่อหนึ่งเสียงอะ
เออ มันเกิดอะไรขึ้นนะเล่าบรรยากาศอีกทีนึงหน่อย
ไม่ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน มันชกสามยกใช่ไหม
ครับ
อ่า แล้ววันนั้นกติกามันเป็นยังไง ก็มวยไทยปกติเลย
ครับ มวยไทยสามยก
อ่ามวยไทยสามยกปกติเลย แล้วเจอมาครั้งเดียวหรือว่าหลายครั้งแล้ว
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวเลยคือล่าสุดเลย เขามีอะไรทำเราปวดหัวบ้างไฟต์ที่แล้วเนี่ย
ครับ ไม่มี
ไม่มีเลย เอาแล้วเราไปพลาดยังไงอะ
แพ้เข้าขยันครับ
อ่า เราไปอืดเองเนาะแล้ววันนี้กลับมาห้ายก
ครับ
โอ้โหกลางวันชกล่าสุดตอนไหนนี่
มี มี ต่อยนานแล้วครับ
<laughs> นานแล้วนะ
ครับ ไม่ได้ต่อย
เออแต่วันนี้ไม่ได้คุมเยอะก็ไม่น่ามีปัญหาเนาะนะครับผม
ครับ
อ่ะ เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เก้า
ยี่สิบเก้านะ
ครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ปล่อยๆน้ำหนักเจ็ดสิบสี่
อ่า พื้นเพเราเป็นมวย
เข่าครับ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูงร้อย
เจ็ดสิบเก้า
เราชกมวยมากี่ร้อยแล้วนี่
น่าจะโดยเยอะอยู่
อ่าสองสามร้อยนะ
ครับ ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อนเชียร์หน่อยครับวันนี้
ครับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจด้วยครับ วันนี้เต็มที่
ครับผม กลับมาให้ยกล้างแค้นได้ไหม
ครับ ได้ได้
ขอบคุณครับ